สาธุเจ้าน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์นฤมลวุฒิการ
เจ้าค่ะ
เชิญครับเป็นไงบ้างได้ฟังคลิป แล้วก็ได้ทำคลิป
เจ้าค่ะ
เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็
ได้ความรู้อะไรบ้างครับสาธุ
ได้ ได้ความรู้ดีละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเนี่ยเจ้าค่ะ จากเมื่อก่อนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เจ้าค่ะ
เห็นไหมคนละ คนละเรื่องราวสำหรับวิชาวิมุตติ ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
กับวิชาสาวิชานุพอมาวิชาปริญญาสูตรนี่ต่างกันลิบเลยไหม
ต่างกันลิบเจ้าค่ะ แล้วก็ ช่วงแรกก็ต่างกับตอนนี้ ความละเอียดของอารมณ์
ใช่ นะ
ความเพลิน ความเข้าใจในข้ออรรถข้อธรรมก็ละเอียดขึ้นเจ้าค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะ
นะ นี่แหละคือวิชาที่ผสมผสานระหว่าง สติปัฏฐานที่กายคตาสติและอานาปานสติ เป็นภาพบัญชีขององค์ เพราะฉะนั้นจึงหาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
ในความละเอียดของพระองค์จึงละเอียดมาก เพราะนั้นท่านอาจารย์ อาจจะไม่เคยได้ยิน พระองค์ใดจะกล่าวสิ่งเหล่านี้ได้เลย จะพูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาเชื่อมโยงแล้วก็ เข้าหาธรรมพระองค์แล้วก็ ฝึกได้จริงๆมีไหมเคยมีไหม
ไม่มีแล้วค่ะเจ้าค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอเจ้าค่ะ เพิ่งเคยได้สัมผัสแล้วก็เพิ่งเคยได้รู้ รู้ตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดจริงๆเจ้าค่ะ เมื่อก่อนรู้แบบ เป็นมิจฉาทิฏฐิเจ้าค่ะท่านอาจารย์ รู้แบบผิดๆเจ้าค่ะ
ก็จะรู้แบบทั่วๆไปที่มีตามพระสูตรได้ที่พอจะหาได้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ รู้แต่
พอเข้ามาในชั้นขององค์แล้ว ไม่ธรรมดา
ใช่เจ้าค่ะ ละเอียด
ก็มีอยู่นะแต่ว่า คนทั่วไปไม่ไม่อาจจะรู้ได้ นะก็เบื้องต้นก็ยังไม่ค่อยจะรู้ ท่ามกลางจะรู้ได้ไงแล้วเบื้องปลายจะรู้ได้ ไหมล่ะ เพราะทุกอย่างเขาเชื่อมโยงถึงกันหมด ถ้าไม่รู้หนึ่งจะไปรู้สองสามสี่ห้าไม่ได้หรอก ครับ พอเข้าใจนะกี้เนาะ
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ดู จริงธรรมของ การแสดงของ ที่เราแสดงให้ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ที่ท่านได้ยินได้รับรู้ก็ ก็ชื่นชมที่ นะครับ ในความเป็น อริยสัจสี่อริยมรรคมีแปดจนถึงอริยมรรคมีสิบ เพราะฉะนั้นในธรรมนี้ก็จึงเป็น ธรรมวินัยซึ่งเป็นธรรมชั้นลึกจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคตาสังคตาก็เชื่อมโยงกันหมด นะการเข้าไปทรงฌาน การเข้าไปได้ฌานบรรลุฌาน การที่เข้าไปอยู่ใน สภาวะของ การเข้าถึงธรรม ที่เป็นรูปสัญญารูปสัญญาแล้วก็เดินทางเข้าสู่สัญญาพระอริยะ นะเพราะนั้นถ้าไม่เข้าสู่สัญญาพระอริยะไม่ได้ สัญญาใหม่การสร้างสัญญาใหม่ตรงเนี้ยซึ่งเป็นสัญญาของพระอริยะไม่ได้เพราะอะไรเพราะยังมีการผัสสะอยู่ตลอด เวทนาก็มาจากผัสสะ รูปมาจากมหาภูตรูปสี่ เห็นไหม พระองค์ทรงบัญญัติเนี่ยบัญญัติมหาภูตรูปสี่ ซึ่งเป็นเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา เอามาจากไหนก็มาจากสภาวะของมหาภูตรูปสี่ นะครับ แล้วก็ในสภาวะที่พระองค์บัญญัติอนิจจังทุกขังอนัตตาก็มาจากไหนก็มาจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะฉะนั้นในมหาภูตรูปสี่จึงเป็นบ่อกเกิดทั้งระบบ เรื่องของรูป เรื่องของเวทนาก็มาจากการผัสสะ เมื่อมาเข้าสู่ระบบของมหาภูตรูปสี่ซึ่งมี ปฐวีธาตุวาโยธาตุเตโชธาตุอาโปธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุอยู่เมื่อเวทนาจึงมีการผัสสะและเกิดขึ้นแล้ว สัญญาก็มีการผัสสะก็เกิดขึ้นแล้ว สภาวะต่างๆสังขารก็มีความเพลินความยินดีความพอใจก็มาจากการผัสสะอีก ไม่ได้มาจากการอื่นนะ มาจากการผัสสะนี่แหละ นะองค์สุดท้ายก็เป็นเรื่องของวิญญาณวิญญาณก็มาจากอะไรนามรูป แม้เมื่อวิญญาณนั้นเจริญขึ้นแล้ว ความอยากลงทางนามรูปจึงมี พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะ
แม้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
การบัญญัติขององค์จึงบัญญัติโดยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเป็นความจริงตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปดเพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จึงมาจากตรงนี้ มาจากระบบนี้ ว่า ทั้งหมดเป็นเราหรือเปล่าก็ไม่ใช่เราเราบังคับเขาได้ไหมก็ไม่ได้ แม้เราจะสั่งการเขาก็ไม่ได้เราจะ ยึดเป็นเราทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ทั้งระบบเราก็ยึดก็ไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้เลย เขาจะผุเขาจะพัง แม้เขาจะเจ็บเขาจะปวดก็ก็ก็เพราะเขามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาจะเพลิดเพลิน จะสั่งการ ทั้งระบบมันที่เหมือนจิตบ้างมโนบ้างอย่างไรเพราะพระองค์จึงให้อยู่กับ สภาวะซึ่งรู้ตัวทั่วพร้อมซึ่งเป็นสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นกายคตาสติซึ่งเป็นอานาปานสติ รวมอยู่ เพราะนั้นก็ต้องเข้าใจในตัณหาที่ก่อน อนุสัยเดิม ที่มีอยู่เป็นอยู่ นะนั้นธรรมของวงจึงเป็นการแสดงธรรมที่เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติเป็นธรรมที่ เข้าถึงนะครับเข้าถึง องค์ธรรมชั้นลึกเท่านั้นที่จะรู้ ถ้ายังไม่ถึงองค์ธรรมชั้นลึกก็ไม่อาจรู้ได้เนื่องจาก ยังเดินทางไม่ถึงพูดไปก็ไม่เข้าใจ พอเข้าใจไหมอย่างนี้ท่านอาจารย์
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เชิญท่านแสดงธรรมมั่งท่านอาจารย์อยากแสดงธรรมเรื่องอะไรที่รู้มาเชิญเลยสาธุ
น้อมกราบสา
ดูสิจะเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกันยังไงสาธุ
น้อมกราบ แทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อ่า
ดู
ในเรื่องขององค์ธรรมในพระสูตรที่แล้วก็จะเป็นเรื่องของกายคตาสติเจ้าค่ะ แต่ท่านอาจารย์ก็ได้เชื่อมเชื่อมโยง กายคตาสติกับองค์สติปัฏฐานสี่กับองค์วิชาอานาปานสติเจ้าค่ะ แล้วก็ในองค์ธรรม ในองค์ธรรมสุดท้ายนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ อนิจจังทุกขังอนัตตาเจ้าค่ะ เชื่อมหา องค์กายคตาสติ องค์อานาปานสติ องค์สติปัฏฐานสี่เจ้าค่ะ เพราะว่าองค์ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเป็นองค์ที่ ละเอียดเจ้าค่ะ เพราะว่า เวทนาทั้งใดๆเวทนาทั้งปวง ย่อมประชุมลงโดยความเป็นทุกข์คือความแตกสลายเจ้าค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะ ก็คือก็เชื่อมโยงกันธรรมทั้งหลายก็จะเชื่อมโยงกันเจ้าค่ะ แต่ว่าจะจะกล่าวนัยยะไหนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แต่ ว่าเราจะยกนัยยะไหนขึ้นมา ให้ละเอียดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ อย่างเช่นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็เป็นองค์ธรรมที่
หวานยิบมาก
เชื่อมโยงกับสังขตะกับอสังขตะเจ้าค่ะ เพราะว่าอนัตตานี่จะเป็นส่วนของอสังขตะเจ้าค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นไม่มีตัวตนนะเจ้าค่ะ เป็นก็คือ ความไม่มีอัตตาเจ้าค่ะ ส่วนสังขตะเป็นอัตตาเจ้าค่ะ เป็นส่วนของ นิ อ่าเป็นส่วนของอัตตาเจ้าค่ะ แล้วก็ อ่า ท่านท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวในพระสูตรในในองค์ธรรม ที่แล้วเจ้าค่ะว่าในส่วนของอนิจจังนี่ก็คือ ต้องต้องเห็นทุกข์ก่อนนะเจ้าค่ะ เห็นทุกข์คือความแตกสลายทุกอย่างจะเดินเดินไปสู่ความเสื่อมหมดเจ้าค่ะ
แล้วจริงไหมล่ะถ้าไม่เห็นทุกข์
ไม่เห็นทุกข์ก่อนก็จะไม่เห็นธรรมองค์อื่นก็คือความไม่เที่ยง
พระองค์ก็ตรัสให้เห็นทุกข์เห็นไหมแต่ว่าเวลาเวลาร้อยเรียงเข้ามาร้อยเรียงเข้ามาดำเนินการ
เจ้าค่ะ
ก็กลายเป็นอนิจจังก่อน
ใช่เจ้าค่ะ
เห็นไหมเพราะอะไรเพราะอนิจจัง จะต้องเข้าไปสู่ในกายคตาสติ ใช่ไหมเข้าไปสู่ในบริบทที่มีกายนี้ถึงเป็นกรรมเก่า ใช่ไหม แล้วก็ ถึงจะแสดงทุกขังออกมาแล้วถึงจะแสดงอนัตตาออกมา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นเกิดจากวจีก่อนใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ เป็นส่วนของยะ อาการของ ของ ของหยาบก่อน
ถ้าในเมื่อกายเข้าไปสัมผัสกายซึ่งเป็นของหยาบเข้าไปสัมผัสก่อนกายพูดได้ไหม
พูดไม่ได้เจ้าค่ะ
ได้พูดไม่ได้อาศัยใครอาศัยวจีวจีอาศัยใครอาศัยจิต
อาศัยวจี ใช่เจ้าค่ะ
จิตสังขาร เพราะนั้นจึงเข้าไปสู่ระบบของอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะนั้นทุกข์จึง จะพูดจะกล่าวแล้วก็แสดงที่วาจาเป็นหลัก ยกเว้นคนใบ้บอด เห็นไหม ก็อาจจะชิโบชิเบแต่งอาการโน่นนี่แต่ว่าพงก็ใช้ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จึงใช้ สภาวะที่เป็น จิต ซึ่งมาสั่งวจีและวจีก็ ที่กายเนี่ยเขารับอยู่แล้ว เขาแสดงอยู่แล้ว แต่ว่าไม่สามารถเพราะนั้น อะไรที่มาปะทะอะไรที่มีปัญหากายจึงรับก่อนหมด โอ้ยเจ็บ โอ้ยปวด ใช่ไหม แกจะทำฉันทำไมก็ก็ต้องทำกายหรือค้อนด้วยวาจาหรือพูดด้วยวาจาหรือค้อนด้วยสายตาก็ใช้กายกายแล้วก็ลงไปที่วจีวจีก็ สภาวะจิตรับรู้รับทราบ ใช่ไหมเพราะนั้นในสภาวะจึงสอดคล้องกันระหว่างอนิจจังทุกขังอนัตตา พระองค์จึงตัดตัดต่อไปในตังอมาในโทธเมสตา ไหมเพราะนั้นบังคับบัญชาได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้สั่งการอะไรก็ไม่ได้อย่าเจ็บนะอย่าปวดอย่าร้องไม่มีทางครับแหกปากตรงนั้นนะ ถ้าไม่แหกปากเสียงขึ้นมาก็อยู่ภายในจิตอ่ะ ก็บอกว่าไม่ได้ร้อง แต่จริงๆร้องไหม
<chuckles> ร้องเจ้าค่ะ
หายใจก็ก็ร้องอยู่ในจิตนั่นแหละ
เจ้าค่ะ ร้องอยู่ข้างใน
แต่
บางครั้ง
อยู่ข้างในแต่ไม่มีเสียงไม่ได้ยินเฉยๆ
ค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็ทนทนมันก็คือเวทนา มันก็คือสภาวะที่เป็น อัตตา เพราะมันมีการทนเดี๋ยวจะเป็นอนัตตาก็ไม่ได้ไง
ใช่เจ้าค่ะ
มันจะมีตัณหาอยู่ตัณหาที่ค่อยก็ไม่เจ็บ ไม่เจ็บทนได้ ทนได้
<chuckles> น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<chuckles>
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ่า เพราะนั้นเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาจึงค่อยๆก่อกำเนิดเกิดขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจ นะ ทางพระองค์ก็จึงแสดงขึ้นมาอันนี้เราก็กล่าวโดยย่อนะในบริบท ซึ่ง ฉีกให้ แงะให้แซะให้เป็นลำดับลำดับ
ใช่เจ้าค่ะ
ทีละนิด ใช่ไหม ทีละนิดพูดได้ทีละนิดทีละนิดพูดเยอะไม่ได้ พูดไม่ถูก
<chuckles>
พออย่างแค่นี้วันนี้
อืม น้อมกราบสาธุได้หมดเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ใช่ไหมพูดเยอะเดี๋ยวเราลืมหมดแล้วพูดไม่เป็น
เจ้าค่ะ
จำอะไรไม่ได้เลยพูดแล้วลืม
<chuckles> ไม่ได้พูดนานก็จะลืมเจ้าค่ะ
ก็ประมาณนี้ท่านอาจารย์